สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แม่แก้วเนาะจ้าสิมาผัดบวบเนาะจ้าผัดบวบเหลี่ยมเนี่ยผัดบวบอะจ้านี่ซอยไว้แล้วเนาะจ้าเนาะหั่นไว้แล้วล้างเรียบร้อยสะอาดดีเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีหมูด้วยจ้ามีหมู มีเนื้อหมู แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ เอาตั้งกระทะแล้วก็เอากระเทียมตำกระเทียมถูกกระเทียมมาใส่เนาะจ้าเกี่ยวกระเทียมก่อนได้จ้าเด้อก่อนอื่น
นี่ไม่ใช่น้ำปลานะเนี่ย เครื่องปรุง
เครื่องปรุง
พูดได้ถูก
อ๋อเครื่องปรุงมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย จ้าแล้วก็มีผงนัวแล้วก็มี อ่ารสดีอย่างละนิดละหน่อยเนาะ ไม่ต้องทำเค็มนะคะ ทำพอดีก่อน จ้านี่แหละ เดี๋ยวกระเทียมก่อนนะจ้ะเนาะเดี๋ยวกระเทียมให้หอมก่อนจ้า ไฟก็เฮ็ดตามนี้แหละ บ่แห้งเกินไปเฮ็ดพอดีพองามเนาะไฟ ไฟกลางๆนี่เจียวกระเทียม
เทียมเหลืองแล้ว
กระเทียม
หอม
กระเทียมยังไม่เหลืองแป๊บนึงแป๊บนึงอีกแป๊บนึงนะคะนี่นี่ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยให้มันหอมหอม นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีเนื้อหมูหั่นไว้นะคะ เนื้อหมูหมักใช่ไหม เนื้อหมูหมักอ่าหอมแล้วเอาหมูใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่เลยผัดหมูก่อน ผัดหมูให้หอมนะจ๊ะเนาะกระเทียมกระเหลืองดีแล้ว โอ้ยหอมแล้วจ้ะส่งกลิ่นหอมเลยเด้อจ้า แม่แก้วค่ะแม่แก้วทำกับข้าวนะคะ หอมแล้วจ้าเอาเครื่องลงเลยนะคะ
ใส่ไปนิดนึงก่อนค่ะ
นี่ค่ะ ใส่พอประมาณก่อนนะคะยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม ไม่ให้เค็มนะคะ ผัดเค็มเรากินไม่ได้นะจ๊ะเนี่ยเด้อแม่ก็เว่าผสมผสานกันไปนะจ๊ะทั้ง ไทยแดลาวแดงอีสานเขาเนี่ยนะจ๊ะเนาะ จ้า เอาบวบใส่เลยค่ะ นี่บวบล้างแล้วเนาะโอ้ผัดลายนะจ๊ะเมื่อนี้เนาะ ผัดเยอะผัดเยอะอ่ะ เอามือก็ได้มือสะอาดอยู่ เยอะ อืม บวบนี่ก็ยุบนะจ๊ะเนาะเห็นหลายๆที่ก็ยุบลงนะจ๊ะทุกคน บัดสุกแล้วก็ยุบ เห็นบวบหลายๆนี่ก็บัดสุกแล้วบวบยุบนะจ๊ะเด้อแต่ก็สิได้หลายอยู่ดอกจ้า ค่ะ มากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อแม่จะผัดสู้กินนะจ๊ะ อืม ชิ้นนี้ <laughs> ชิ้นนี้ใหญ่ไปเริ่มเลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เนี่ยใกล้จะสุกแล้ว
โอ้สุกแล้วยาย ได้ที่แล้ว
จ้าจ้าจ้าได้ที่แล้ว เดี๋ยวแม่จะชิม เดี๋ยวแม่ชิมก่อนนะจ้าเด้อ
ดูแม่ครัวนะคะแต่งตัว
จ้าชิมก่อนนะคะ ร้อนนะคะ เนี่ย ร้อนร้อน ไปก่อน
เป่าเป่า
อืม อืม โอเค โอเค อร่อย อร่อย คลิปนี้ก็มีจบเพียงเท่านี้ได้อจ้าเด้อ สุกแล้วได้อจ้า จบคลิปก่อนได้อจ้า คลิปใหม่คอยเบิ่งใหม่นะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า ทุกคน อร่อย อร่อย ยกโป้